ค่ะวันนี้นายกแพทองธารค่ะก็ได้มีการลาราชการนะคะเพื่อไปร่วมงานสัมมนาของพรรคเพื่อไทยที่หัวหินโดยมีสองอดีตนายกรัฐมนตรีก็คือทักษิณชินวัตรและเศรษฐาทวีสินนะคะรวมไปถึงครอบครัวร่วมขึ้นรถไฟนะคะจากกรุงเทพมหานครไปที่หัวหินด้วยค่ะ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ลาราชการไปร่วมงานสัมมนาพรรคเพื่อไทยที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยออกเดินทางด้วยรถไฟขบวนพิเศษ เก้าหนึ่งสาม Royal Blossom จากสถานีหัวลำโพงโดยมีนายเศรษฐาทวีสินและนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแกนนำพรรคเพื่อไทย สส พร้อมครอบครัวชินวัตรที่มีลูกๆหลานๆเดินทางไปด้วย โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าวันนี้ได้พาครอบครัวมาด้วยและได้เจอครอบครัวเพื่อไทย ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่าไปกับครอบครัว ซึ่งเชื่อว่าจะมีความสุขและสนุกสนานอย่างแน่นอน และดีใจที่ได้มานั่งรถไฟซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบประมาณ ยี่สิบ ปีที่กลับมาขึ้นรถไฟอีกครั้ง และดีใจที่วันนี้ได้มากับพรรคเพื่อไทย ขณะที่นายทักษิณรอขึ้นรถไฟขบวนพิเศษที่สถานีบางบำรุซึ่งได้บอกว่าไม่ได้นั่งรถไฟมานานมากแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว นั่งครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไปหาเสียงที่ภาคอีสานด้วยขบวนรถไฟหมายเลข เก้า ไปจังหวัดอุบลราชธานีและประชุมบนรถไฟ และยังระบุว่าการเดินทางด้วยรถไฟไปหัวหินในวันนี้เป็นครั้งแรกหลังเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อถามว่ามาขึ้นรถไฟครั้งนี้ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนายทักษิณกล่าวว่าก็เห็นแค่ทาสีใหม่ ซึ่งระหว่างรอรถไฟ นายทักษิณกล่าวว่ารถไฟไม่สามารถใช้ความเร็วได้เนื่องจากสองข้างทางมีชุมชนสลัมอยู่ ดังนั้นในอนาคตต้องมีการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นตึก ซึ่งสอดคล้องกับโครงการบ้านเพื่อคนไทยที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายไปเมื่อวานนี้ นายทักษิณยังได้กล่าวถึงการแถลงผลงานของรัฐบาล เก้าสิบ วันว่า นายกรัฐมนตรีได้พูดกับประชาชนว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้างทุกอย่างกำลังจะเสร็จปีหน้าให้ประชาชนคาดหวังว่าจะได้ทำอะไรต่อ โดยเฉพาะการพลิกฟื้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลจะต้องทำภายใต้ข้อจำกัด ซึ่งวันนี้ก็จะมีการพูดสิ่งที่เคยพูดกับนายกรัฐมนตรีไว้ พรรคจะได้เข้าใจเรื่องของวิชาการมากขึ้น พร้อมยอมรับว่านโยบายบางอย่างเป็นนโยบายที่เคยทำไว้ในสมัยที่ตนเป็นนายกรัฐมนตรีและนำมาต่อยอด และยังเป็นนโยบายที่ยังใช้ได้ดี เช่นเรื่องบ้าน คนไทยทุกคนต้องมีบ้านอย่างน้อยคือปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยเป็นหัวใจสำคัญ พร้อมยกตัวอย่างว่าถ้าคนยากจนอยู่ในสลัม เขาฝันแค่ว่าวันพรุ่งนี้จะมีอะไรกินหรือไม่ เขาไม่กล้าฝันไปไกลขนาดนั้น แต่ถ้าเขาอยู่ในบ้านที่สะอาดปลอดภัย จะเริ่มฝันว่าสร้างอนาคตให้กับลูกอย่างไร ความฝันเป็นตัวขับเคลื่อนสังคม ต้องทำให้คนไทยได้ฝันในสิ่งที่สูงขึ้น